ในปัจจุบันนี้นะคะ โดยเฉพาะยุคของเทคโนโลยี ห้าจี การสื่อสารแบบไร้พรมแดนนี้มีความสำคัญกับเราในชีวิตประจำวันอย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปฟังเสียงสะท้อนของสาวงามผู้เข้าร่วมประกวด Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบ กันค่ะ
ควีนคิดว่ามันจะเป็นอะไรที่ไปไกล ไกลในณขนาดนี้ไม่ใช่หมายถึงว่าในเรื่องของความเร็วอินเทอร์เน็ต หรือว่าการเข้าถึงทางเครือข่ายอย่างเดียวนะคะ แต่เทคโนโลยีด้วยค่ะ เทคโนโลยีที่สามารถเสริมสร้างทรัพยากรมนุษย์นะคะทำให้เราเกิดการพัฒนาอย่างรวดเร็วมากขึ้น
การเกษตรกรรมสมัยนี้ได้เจริญก้าวหน้าไปมากขึ้นเยอะเลยค่ะ เราสามารถใช้การดูวัดค่าดัชนีน้ำนะคะความชื้นผ่านทางการใช้ True ไฟว์ จี เนี่ยแหละค่ะ และยิ่งเราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตที่มีความเร็วสูงเนี่ยเราใช้โดรนในการหว่านเมล็ด เราใช้โดรนในการให้น้ำกับพืชเนี่ยยิ่งทำให้เรามีผลิตภัณฑ์ผลิตผลที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ
ห้าจี สำหรับบิวก็คือการที่ทุกๆ คนทุกๆอาชีพสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีได้ โดยเฉพาะประเทศไทยนะคะเป็นเมืองเกษตรกรรม คนที่เลี้ยงหมูเลี้ยงสัตว์หรือว่าปลูกผักเนี่ยสามารถทำการติดตามผลพืชหรือว่ากิจกรรมต่างๆเนี่ยได้ผ่านโลกออนไลน์ด้วยซึ่งมันดีมากๆในสำหรับคนที่ทำอาชีพเกษตรกรรมในบ้านเรา
คำว่า ห้าจี เนี่ยมันก็คือทำให้ชีวิตของเราเนี่ยง่ายมากกว่าเดิมขึ้นมาอีก ก็คือต่อไปนี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะที่มันจะเร็วขึ้นนะคะ จะมีความแบบว่าเขาเรียกว่าลื่นไหลมากขึ้น มันก็จะไป sync ต่อกับการที่ทำให้ชีวิตประจำวันของเราง่ายมากขึ้น อย่างเช่นอาจจะสั่งเปิดรถจากโทรศัพท์นะคะ เดินผ่านเซ็นเซอร์ไฟที่บ้านไฟก็ติดขึ้นมาเลย เราไม่ต้องเสียเวลาไปหารีโมทอาจจะเป็นแบบเดินผ่านทีวีแล้วทีวีก็ติดขึ้นมาเลยอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเทคโนโลยีเป็น innovation เรามีชื่อว่า True เขา innovative ตลอด แล้วเขาพยายามหาวิธีใหม่ๆ เพื่อที่จะทั่วถึงทุกคน เชื่อมโยงกับแคมเปญของมี่ด้วยค่ะ เพราะว่าเอมี่อยากใช้ technological tools นะคะ เพื่อที่จะทั่วถึงทุกคนในเมืองไทย ไม่ว่าคุณจะเป็น aging population หรือ younger generation นะคะส่วนหนูรู้สึกเหมือน ห้าจี แล้วโดยเฉพาะ True จะสามารถทำให้แคมเปญนี้ successful แน่นอนค่ะ
โลก ห้าจี ของอุ้มนะคะ นั่นก็คือโลกใบใหม่ที่ไฉไลกว่าโลกใบเดิม นั่นคือเราสามารถเรียนรู้ทุกอย่างได้ด้วยปลายนิ้วค่ะ
โลก ห้าจี น่าจะเป็นโลกในโลกาภิวัตน์ที่เป็นโลกอนาคตอันใกล้ เพราะว่าในปัจจุบันก็มีเทคโนโลยีที่เป็น ห้าจี แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการศึกษา การสื่อสาร รวมไปถึงการแพทย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะคะ
โลก ห้าจี ในแบบของใบตองเนี่ยต้องประกอบไปด้วยหลายสิ่งหลายอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคโนโลยีที่ผสมผสานความสุนทรีเอาไว้ด้วยกันนะคะ มันจะสามารถสร้างความสมดุลได้และที่สำคัญค่ะ จะต้องเป็นเทคโนโลยีที่สามารถต้องตอบโจทย์คนและก็สิ่งแวดล้อมได้ด้วยค่ะ
ในความคิดของแพรก็คือการที่ถ้าเรามีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยอะไรเนี่ยเราสามารถรู้ได้ก่อนที่อาการมันจะเกิดขึ้นด้วยซ้ำค่ะตั้งแต่เริ่มที่เราจะมีเซลล์ที่ไม่ดีนั้นอยู่ในร่างกายเลย แล้วแพรคิดว่าการแพทย์ของเราจะก้าวหน้ามากขึ้นค่ะ
ว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็จะมีความเร็วมากขึ้นมีเสถียรภาพมากขึ้น แต่นอกจากนี้นายขิงยังมองว่า ห้าจี เนี่ยมันเล่นกับคำว่า fifth Industrial Revolution หรือว่าการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่ ห้า นะคะ ซึ่งหมายถึงว่าเราจะใช้เรื่องของ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์เข้ามาช่วยเหลือในการทำงานในปัจจุบัน หรือว่าในการสร้างนวัตกรรมต่างๆนะคะ ให้มันมีการเชื่อมต่อแล้วก็มีประสิทธิภาพที่มากขึ้นค่ะ
ไฟว์ จี สำหรับด้าก็คือเทคโนโลยีที่ทำให้ชีวิตประจำวันของเราใน everyday เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตื่นนอนตั้งแต่เช้าจนนอนเนี่ยมันทำให้ชีวิตง่ายขึ้น ใครจะไปรู้นะคะ อีกหน่อยเนี่ยเราอาจจะมีรถที่บินได้ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะคะ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ เรายังมีวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกเพียบเลยล่ะค่ะ และถ้าคุณผู้ชมไม่อยากพลาดการติดตามรายการสด อย่าลืมนะคะ เพียงแค่เข้าไป Facebook TNN Live ค่ะ และยังมีช่องทางอื่นๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ เพียงแค่กดลิงก์บริเวณใต้วิดีโอนี้ได้เลยค่ะ